ขอยกชาบูร้านนี้ให้เป็นตัวตึงที่สุดในใจเราเลยค่ะ ที่สั่งได้ทั้งเนื้อวัวซูชิซาชิมิแถมยังมีหมูสดอนามัยสมกับชื่อร้านเลยค่ะ ในราคาเริ่มต้นแค่ 389 วันนี้เราอยู่กันที่ร้านชาบูตะ Organic คือโดนป้ายยายมาจากเจ้าถิ่นบ้านบึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าร้านนี้มีอะไรให้เรากินกันบ้าง ไหนใครอยู่บ้านบึงขอเสียงชาวบ้านบึงหน่อยค่ะ และอยากจะบอกว่าร้านนี้เขามีห้องสำหรับครอบครัวใหญ่ด้วยนะ เรามากันหลายคนวันนี้ก็เลยจองห้องส่วนตัวไปเลย จะได้เมาส์กันเพลินๆไม่ต้องเกรงใจโต๊ะข้างๆ ในส่วนของราคาใครที่เป็นสายหมูนะคะ 389 เอง ส่วนใครที่เป็นสายเนื้อเนี่ย 589 วันนี้เรากับพี่ๆกินเป็น 589 นะคะ ในโปรนี้นะคะ มีอาหารให้เลือกกินหลากหลายมาก พวกเราก็เริ่มกันที่ซูชิก่อนเลยค่ะ มีทั้งซูชิหน้าเนื้อวากิวซูชิแซลมอนแล้วก็แคลิฟอร์เนียโรลแล้วใครที่คลั่งรักน้องปลาส้มหรือแซลมอนซาชิมิเนี่ยที่นี่เขาก็มีด้วยนะคะ แล้วไม่ได้มาแบบบางเป็นกระดาษนะชิ้นเขาหนาตุ๊บเลย ซาชิมิจะอยู่ในโปร 589 นะคะ ของทงของทอดต่างๆ ก็มีให้เลือกหลากหลายและที่สำคัญเสิร์ฟมาร้อนๆเลยค่ะ วันนี้เราสั่งมา2ซุปนะคะ เป็นซุปใสดั้งเดิมกับซุปดำญี่ปุ่น ในส่วนของเนื้อวัวเนี่ยเป็นเนื้อนำเข้ามีให้เลือกตั้ง4แบบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเซอร์รอยเนื้อสันคอจากออสเตรเลีย เนื้อโคขุนจาก USA แล้วก็เนื้อวากิว short plate จากญี่ปุ่น